สวัสดีค่ะ มาเจอกันเช่นเดิมนะคะ กับช่อง Aunchaya Crochet นะคะ วันนี้แอดมินก็จะพาทุกคนนะคะ มาเพิ่มมูลค่าให้ยางรัดผมของเรานะคะ จากหลักหน่วยมาเป็นหลักสิบนะคะ หรือว่าหลักร้อยได้แบบง่ายๆลายพื้นฐานนะคะ ถักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเสร็จนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราเริ่มวิธีถักกันเลยค่ะ คอค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แทงเข็มลงไปในหลักแรกนะคะ ดึงไหมผ่านขึ้นมาได้สามห่วง ดึงไหมผ่านทั้งสามห่วงค่ะ ตัวนี้เรียกลายครึ่งพอหนึ่งคอนะคะ จากนั้นดำเนินการต่อค่ะ ทำลายครึ่งพอหนึ่งคอนะคะ แต่ละหลักนะคะ จนรอบวนนะคะ ยางยืดค่ะ จบเหมือนเดิมค่ะ ด้วยลาย slip stitch นะคะ หรือว่าลอยรอหอแทงเข็ม